สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คอร์ส Data Science ง่ายจุดๆ โดยผม New ew ew ครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันเรื่อง Data Modeling Anomaly Detection ครับ หรือการสร้างโมเดลสำหรับการตรวจจับสิ่งผิดปกติเล็กๆน้อยๆนะครับ โดยหัวข้อที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้ก็จะมีอยู่ 2 หัวข้อด้วยกัน อย่างแรกก็คือโมเดลแบบ Parametric นะครับ หรือการใช้ค่าทางสถิติในการมาดูว่าข้อมูลที่เราได้รับมาใหม่เนี่ย มันเป็นข้อมูลที่ผิดปกติไหม หรือว่าปกติเมื่อเทียบกับข้อมูลที่เรานำไปสร้างโมเดล ดูจากรูปนะครับ ข้อมูลที่เราเอามาดู หรือเอามาใช้ในหัวข้อวันนี้นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลของกราฟหุ้นนะครับ ข้อมูลของราคาปิดรายวันของหุ้น 3 ตัวนี้นะครับ โดยการใช้พาราเมตริกเนี่ย เราก็จะเอาพาราเมตริกตัวที่เป็นเปอร์เซ็นต์ความเปลี่ยนแปลงของราคาปิดรายวันเนี่ย เอามาใช้ในการดูว่าข้อมูลมันผิดปกติไหม อันนี้ก็คือเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงของราคาปิดรายวันของหุ้นทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเราเอามาสร้างโมเดลแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่ามันจะมี outlier ที่เป็นสิ่งผิดปกติเนี่ยอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ซึ่งเมื่อเรากลับไปดูที่ข้อมูลแล้วเนี่ย ก็จะเป็นอยู่ในช่วงพวกนี้นะครับ ช่วงที่เราเห็นพวกนี้ หัวข้อที่ 2 จะเป็นเรื่อง distance based model นะครับ หรือการใช้ระยะห่างของข้อมูลในการดูว่า ข้อมูลที่เข้ามาใหม่เนี่ย เป็นสิ่งผิดปกติหรือไม่นะครับ ซึ่ง distance based model เนี่ย ก็จะอาจจะใช้ตัว k nearest neighbor ในการมาทำโมเดลก็ได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้เรามีคลัสเตอร์ของโมเดลตามนี้แล้ว นี้เราก็ดูระยะห่างของข้อมูลที่เข้ามาใหม่ว่ามันเป็น outlier หรือไม่นะครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย ก็จะเห็นว่ามีข้อมูลอยู่บางส่วนที่เป็น outlier จากโมเดลนี้นะครับ ซึ่งผลลัพธ์เนี่ยก็จะอยู่ในช่วงที่ผมบอกเนี่ยครับ ซึ่งถ้าเป็นช่วงนี้จะตรงกับปี 2008 ซึ่งเป็นช่วง Subprime Crisis ของที่อเมริกานะครับ ซึ่งส่งผลให้ราคาหุ้นเนี่ยเปลี่ยนแปลงอย่างผิดปกติค่อนข้างมาก และนี่ก็คือหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันที่ Jupyter Notebook กันเลยครับ หลังจากที่เราเปิด Jupyter Notebook มาแล้วนะครับ เราก็ไปที่ไฟล์ 09 Data Modeling Anomaly Detection .ipy Notebook นะครับ สำหรับวันนี้หัวข้อที่เราจะเรียนก็คือ Data Modeling Anomaly Detection นะครับ หรือ การสร้างโมเดลสำหรับการตรวจจับสิ่งผิดปกติ ซึ่งเราจะแบ่งเป็น 2 โมเดลนะครับสำหรับวันนี้ อย่างแรกก็คือ เป็น Parametric Model นะครับ มันคืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกัน โดยเราจะโหลดข้อมูลราคาหุ้นจำนวน 3 ตัวนะครับ โดยเป็นราคาที่ปิดของแต่ละวันนะครับ เป็น Daily เราลองมาพลอตดูนะครับ กราฟของราคาหุ้นทั้ง 3 ตัว ก็จะเป็นลักษณะนี้ ทีนี้สิ่งที่เรา จะสร้างขึ้นมาเนี่ย ก็เป็นการ หาเปอร์เซ็นต์ความเปลี่ยนแปลงครับ เปอร์เซ็นต์ความเปลี่ยนแปลงของราคาปิด ในแต่ละวัน เทียบกับวันก่อนหน้านะครับ เราก็จะได้ เปอร์เซ็นต์ที่หน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับ ก็จะเห็นว่าในช่วงนี้เนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างสูง อันนี้ก็เป็นสูงรองลงมานะครับ นี้ต่อไปเดี๋ยวเราจะ plot distribution ของค่าที่เปลี่ยนแปลงนะครับ เปอร์เซ็นต์ความเปลี่ยนแปลง โดยในแต่ละแกนเนี่ยจะเป็นของในแต่ละ บริษัท ข้อมูลของแต่ละตัวนะครับ Microsoft Ford แล้วก็ Bank of America นะครับ เราจะมาดูกันว่า มีลักษณะเป็นอย่างไร หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาดูค่า mean กับค่า covariance ของแต่ละตัวกันนะครับ ต่อไปหลังจากที่เราได้ค่า mean ได้ค่า covariance แล้วเนี่ย ทีนี้ เนื่องจากเราต้องหาค่า เราจะทำการหาสกอร์ให้มันนะครับ โดยการที่จะใช้ค่า mean กับค่า covariance เนี่ยแหละ เพื่อที่จะมาเทียบว่า ตัวค่าเปอร์เซ็นต์ความเปลี่ยนแปลงเนี่ย ตัวไหนที่อยู่ห่างเกิน ค่า mean ไป มากมากๆเลยนะครับ เราก็จะ ทำการให้คะแนนมันแล้วก็พลอตออกมา โดยเราใช้ อัลกอริทึม Mahalanobis นะครับ มาใช้หาสกอร์ความผิดปกตินะครับ ที่เราเห็นนะครับ สมการก็คือมันเป็นค่าของแต่ละจุดที่เอามา ลบกับค่า mean นะครับ แล้วเราก็พลอตสกอร์ของมันออกมา เราก็จะเห็นได้ว่า มันจะมีจุดอยู่ 2 จุดนะครับ ที่ เป็นสี น้ำตาลเข้มหรือสีแดงเข้มเนี่ยนะครับ ซึ่ง 2 จุดนี้เป็นจุดที่ผิดปกติมากที่สุดนะครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่มีอยู่ เราก็จะมาลองพลอตดูกันว่า ไอ้จุดที่ว่าเนี่ยมันคือ อยู่ที่ ตำแหน่งของวันไหนนะครับ ก็มีอยู่ 2 จุดเนี่ยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าทั้ง 2 จุดนี้นะครับ ถ้าเราย้อนไปดูในประวัติศาสตร์เนี่ย ปี 2008-2009 เนี่ย ช่วง 2008 เนี่ยจะเป็นช่วงที่เกิดการ Subprime Crisis นะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่ หุ้นตกลงเยอะค่อนข้างมากนะครับ ส่วนช่วงนี้ช่วงปี 2009 เนี่ยก็เป็นช่วงที่ หุ้นเริ่มดีดตัวกลับขึ้นมานะครับ ก็จะสอดคล้องกับ ตรงนี้นะครับ ตัว change ตรงนี้ที่เราเห็นเปอร์เซ็นต์ change ที่แกว่งค่อนข้างมากนะครับ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาพอดดู ในช่วงที่ 2 จุดนี้เกิดขึ้นนะครับ เปอร์เซ็นต์ change เป็นอย่างไร เนี่ยนะครับ ก็ต้องดูว่า เปอร์เซ็นต์ change ของค่า Bank of America กับ Ford เนี่ยโหลดลงอย่างฮวบฮาบเลยครับ ถึง 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงนี้ ส่วนในช่วงอีกจุดหนึ่งของปี 2009 เนี่ย Bank of America ก็ดีขึ้นมากว่า 30% เหมือนกันนะครับ นี่ทำให้เกิด จุดที่เป็น anomaly นะครับ สำหรับหัวข้อถัดไปนะครับ ก็คือโมเดล distance based จะเป็นโมเดลที่ใช้ระยะห่าง มาเป็นตัวกำหนดนะครับว่า ข้อมูลไหนๆเนี่ยจะมี ความผิดปกติหรือไม่เมื่อเทียบกับระยะกับข้อมูลส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยเราจะใช้ตัว KNN มานะครับ หรือ nearest neighbor เนี่ย มาวัดดูว่า เอ๊ะ ข้อมูลเนี่ย ตัวที่ผิดปกติเนี่ย มันเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับ เราก็ในที่นี้เราจะใช้ตัว k เป็น 4 นะครับ แล้วก็สร้างตัว nearest neighbor ขึ้นมา metric เป็นใช้เป็น Euclidean distance นะครับ แล้วก็ทำการ fit โมเดลเข้าไป โมเดลก็ใส่ เปอร์เซ็นต์ความเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้นเข้าไปนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็คำนวณ สกอร์ออกมา ให้เป็น distance นะครับ แล้วก็ทำการพลอตดู ผลลัพธ์ที่ได้ เอาละครับ ผลลัพธ์ก็มาแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย ก็อาจจะไม่เหมือนกับ โมเดลแรกที่เราใช้นะครับ เนื่องจากว่า ในโมเดลนี้เราใช้ metric เป็น Euclidean นะครับ แต่ว่าในโมเดลที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้เป็น Mahalanobis นะครับ distance โอเค นี้เราลองมาดูกันว่า top 5 ของ anomaly ข้อมูลที่ผิดปกติเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ จริงก็จะมีตรงกับข้อมูล โมเดลที่แล้วอยู่นะครับ แล้วเราก็มาพลอตข้อมูลในช่วงนั้นนะครับ จริงก็จะเป็นช่วงที่ จะเป็นข้อมูลในช่วงที่มี เกิด Subprime Crisis ทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งการทำ Anomaly Detection เนี่ยก็ นำไปใช้ประโยชน์ได้ในหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจจับ transaction ที่มีปัญหา หรือตรวจจับ ผลผลิตที่มีคุณภาพที่ผิดปกติไป นำไปประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างเลยนะครับสำหรับวันนี้เราก็ได้เรียนไปทั้ง 2 โมเดลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Parametric Model หรือว่าจะเป็น Distance Based Model ครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ย จะได้ประโยชน์ จากการเรียนรู้ในวันนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้ ถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็ขอให้กดแชร์ ถ้าอยากดูแลกันไปนานๆขอให้กด Subscribe นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากครับ สวัสดีครับ